ค่ะทุกคน วันนี้พามาอะไรนะ จตุจักร ดูดู เดินเข้ามาจตุจักร วันนี้ไม่ร้อนดีมาก กาแฟดีไหม มากินกาแฟหรือกินอะไรก่อนดีวะ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่ร้อนเลยทุกคน กินกาแฟ เก้าสิบบาท สวัสดีจ้ะ อ่า แวะ มานั่งอะไรวะ นั่งกินข้าว อันนี้ร้านอะไรอ่ะ จี๊ดจ๊าดส้มตำไก่ทอดแบบ จี๊ดจ๊าดส้มตำไก่ทอด คนเดียวเบาๆ แต่ว่าวันนี้ไม่ไม่ร้อน วันนี้ไม่ร้อน ไม่ร้อนเลย เป็นร้อนมาก ไม่ร้อนเลย เที่ยง เที่ยงสิบห้า ขนมจีน ส้มตำ น่ากินไหม นี่กินคนเดียวอะเนี่ย ส้มตำ อันนี้ข้าวหมูย่าง น้ำจิ้ม ตับหวานมาแล้ว น่ากินไหม อันนี้คือคนเดียว เดี๋ยวมาดูซิจะหมดไหม แล้วเดี๋ยวมาดูว่าจะหมดไหม จะไม่ร้อน อยากจะบอกว่า <laughs> ทุกคนลมจ้าลมแรงมาก ระเนระนาดจ้ะ ไหวไหมอ่ะ ระเนระนาด you know นี่คือมันประมาณบ่ายแล้วดูท้องฟ้า นี่คือหออะไรนะ อันนี้หอนาฬิกา ทุกคน ลมลม วันอาทิตย์นะคะเนี่ย มืดมาก <laughs> เขาเก็บร้านกันแล้วเพราะว่า ลมลมแรงมากเมื่อกี้ แล้วดิฉันมายืนทำอะไรที่นี่ มืด สรุปฝนตกจ้ะ กลับบ้านด่วน เอ้ยไม่ใช่กลับที่พัก